คุณโอเคไหม เมาเรือดิ
คงงั้นมั้งอะ เราเพิ่งเคยขึ้นเรือครั้งแรก น่าจะเมา
ถ้ารู้ว่าเมาอ่ะ กินยาแก้เมาดักไว้ก่อนดิ เอาของผมไปก็ได้ ไว้กินขากลับ เฮ้ย ยาแก้เมา ไม่ได้ยาเสพติด เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ย เราขอโทษ เสื้อคุณเปื้อนหมดเลยอะ เดี๋ยวเรารับผิดชอบเองนะ คุณคิดเงินเท่าไหร่อะว่ามาเลย
ไม่ต้อง แค่นี้เดี๋ยวเช็ดเอา
แต่เรารับผิดชอบได้จริงๆ คุณคิดเท่าไหร่อะว่ามาเลย
รวยมาจากไหนวะ ไม่เป็นไร ผมไม่ถือคนอ่อนแอ
ทำไมต้องว่าเราอ่อนแอด้วย เราแค่เมาเรือเอง
เออ ช่างมันเถอะ เอ็งช่วยใครก็ซวยชิบหายเลยกู เข้าหน้าเข้าตาหมด แม่ง โอ้ย